โซน Premium Selection สำหรับใครที่อยากจะลองหรือซื้อ BMW ไปใช้ เพื่อเปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะ ในราคาที่จับต้องได้ แต่มีมาตรฐานและพลังการขับขี่ที่ล้นเหลือ พร้อมศูนย์บริการที่ครบครัน คุณพอคะโซนนี้แตกต่างกับโซนอื่นยังไงคะ
B M W Premium Selection. So uh, this is uh, where you find all your dream cars at very affordable price. So this is a certified used car. We also have a certified used car. Uh, please visit us uh, at our outlet in Don Mueang.
แล้วเรามีดอกเบี้ยพิเศษเท่าป้ายแดงเลยครับ ไม่ต้องไปไหนเลยมาที่เรา เรามีราคาดีๆที่ให้ให้แล้วลูกค้าจะขายก็ไม่ต้องกังวลใจอะไรเลยครับ
อ่าถ้าใครสนใจมาที่โซนนี้ได้เลยนะคะ
ได้ครับ
เอ็กซ์ เอ็ม LABEL RED Limited นะคะ คันนี้มาพร้อมกับสี special คือสีพิเศษเลยนะคะ เป็นสีเฉพาะ M ที่ทำมา จะมีเพียง สาม คันในประเทศไทยเท่านั้น ห้าร้อย คันทั่วโลกนะคะ เหลือแค่ สิบสองล้านห้าแสนบาทเท่านั้นค่ะ
วันนี้เราก็มาอยู่กับ BMW ไอ เจ็ด xDrive หกสิบ นะครับผม ในคันนี้จะเป็นสี Dravit Grey Metallic ในส่วนของจุดเด่นของ BMW ไอ เจ็ด คันนี้นะครับผม ก็จะเป็นในส่วนของประตูอัตโนมัติที่เราสามารถกดปุ่มเพียงปุ่มเดียว ก็สามารถเปิดประตูให้เราขึ้นรถได้อย่างสบายใจเลยครับผม ราคาเราให้พิเศษสุดๆไปเลย ห้าล้านแปดแสนแปดหมื่น เท่านั้น สำหรับลูกค้า Performance เลยครับผม